สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ รูปเรขาคณิตนะครับ หน้าที่ 99 นะฮะ เป็นเรื่องของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงแล้วก็รังสี นะครับ มาเหมือนทบทวนของป .3 อะครับป .3 เราน่าจะเคยเรียนไปแล้ว นะฮะมาเริ่มกันเลย เส้นตรงเนี่ย เรามาอธิบายก่อนว่าเส้นตรงคืออะไร เส้นตรงเนี่ยคือเส้นที่ยาวออกไปได้เรื่อยๆนะฮะจำไว้เลยถ้ามีลูกศรเนี่ยคือมันยาวออกไปได้เรื่อยๆเลย นะฮะโดยไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะวัดความยาวของเส้นตรงไม่ได้ นะฮะเวลาเขียนเนี่ยเราก็จะ เขียน เอาตัวไหนเริ่มก่อนก็ได้ตัวนี้เริ่มก่อนก็ได้หรือตัวนี้เริ่มก่อนก็ได้ นะครับเดี๋ยวมาเขียนให้ดูข้อหนึ่งก่อน เราเขียนก่อนเลยเส้นตรง ครูเอาตัวหน้าขึ้นก่อนนะครับพอสำเภาวอแหวน ตัวแรกได้แล้ว ที่มันต้องหรือด้วยนะ หรือ เส้นตรง วอแหวนพอสำเภา นะฮะ เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์เนี่ยก็เอาตัวเนี้ยตัวเดิมมาเขียนเลย แต่เวลาเขียนให้ต่างนิดนึงคือไม่ต้องเขียนตัวข้างหน้า นะฮะมาดู พอสำเภาวอแหวน สัญลักษณ์ของเส้นตรงก็คือขีดข้างบนแล้วมีลูกศรสองฝั่ง นะครับ หรือ วอแหวนพอสำเภา แค่นี้เอง ข้อหนึ่งนะครับเสร็จแล้วต่อไปมาดูข้อ2ครูเขียนนี่ไว้รอแล้วเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานักเรียน นะฮะ คลิปวิดีโอจะได้สั้นลง อ่านว่าเส้นตรงยอยักษ์จอจาน หรือเส้นตรงจอจานยอยักษ์ก็ได้นะครับ อันนี้ครูจะเขียนจอจานยอยักษ์ขึ้นก่อนจอจานยอยักษ์หรือยอยักษ์จอจาน อะไรก็ได้นะครับ สัญลักษณ์ของเส้นตรงอย่าลืมนะมีลูกศรสองฝั่งนะครับ ทำสักอย่างละ3ข้อก็พอแล้วเนาะครูว่าทำเยอะเสียเวลานะครับเพราะอันนี้เนี่ย มันเป็นแค่การทบทวนไม่ใช่เนื้อหาที่เราต้องสนใจมากนะครับ เส้นตรงสอเสือนอหนูหรือนอหนูสอเสือก็ได้นะฮะ เส้นตรง สอเสือนอหนูหรือเส้นตรงนอหนูสอเสือ เส้นตรงนอนหนูสอเสือ ขีดข้างบนลูกศรสองฝั่งเนาะ โอเค นะฮะ เสร็จแล้ว ทำ3ข้อนะครับ จดตามได้เลยนะ แล้วก็เราจะไปหน้าต่อไปเรื่องของรังสี รังสีเนี่ย สังเกตจะมีจุดฝั่งหนึ่งกับ ลูกศรฝั่งหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ รังสี เขาจะอ่านจุดปลายก่อนนะ จอจานเนี่ยคือจุดปลาย นะครับ รังสีจอจานมอม้า นะฮะ รังสีจอจานมอม้า แบบนี้ จะอ่านจากจุดเริ่มต้นคือจุดปลายก่อนนะ สัญลักษณ์เนี่ย เราก็เขียนเหมือนข้างบนเลย ลอกลงมาเลย จอจานมอม้า ลูกศรจะเริ่มจาก จุดปลายไปหา อย่างนี้ โอเค ต่อไปจุดปลายของรังสีคือ นี่ไงจุดนี้ จุดจอจาน จุดจอ ต่อมารังสีบอใบไม้พอพาน เวลาอ่านเมื่อกี้บอกแล้วนะครับ ให้เริ่มจากจุดปลายก่อน สัญลักษณ์ก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ บอใบไม้พอพาน เริ่มจากบอใบไม้ไปหาพอพาน นะฮะ จุดปลายก็คือจุดบอใบไม้ โอเค ข้อที่3 สังเกตมันปลายคืององูนะฮะจุดปลายคือจุดงองู เราก็ต้องเริ่มจากงองูไปหาชอช้าง นะฮะ รังสีก็คืององูชอช้าง โอเค แบบนี้ ให้เราลองทำข้อ4เองนะครับ เดี๋ยวเฉลยข้อ4นะ รังสีมอม้าไปหาลอลิง นะครับ ก็ต้องเขียนมอม้าขึ้นก่อน ลอลิงต่อ นะฮะ สัญลักษณ์ก็คือมอม้าไปหาลอลิงชิปข้างบน จุดปลายก็คือจุดมอม้า โอเค 4 ข้อนะครับ หน้าต่อไป หน้า 102 อันนี้ทำสัก2ข้อพอ นะครับ เส้นตรงเนี่ยสังเกตว่าจะไม่มีหัวลูกศรทั้งสองฝั่งเลย แปลว่าเส้นตรงเนี่ยเราสามารถวัดความยาวได้ นะครับ เอ้ย ขอโทษที ส่วนของเส้นตรงเราสามารถวัดความยาวได้ นะฮะ มันเพราะมันมีปลายทั้งสองจุดเลย แล้วก็เริ่มเลย ส่วนของเส้นตรงคอควายนอหนู ส่วนของเส้นตรงจะคล้ายกับเส้นตรงเลย ก็คือจะต้อง มีหรือด้วยเขียนทั้งสองฝั่ง หรือนอหนูคอควาย เวลาเขียนสัญลักษณ์ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า ส่วนของเส้นตรงเนี่ยสังเกตว่าเขาจะมีลูกศรใช่ไหม เวลาขีดเราก็ไม่ต้องมีลูกศรเหมือนเขา แค่นี้เลย นะครับ <coughs> ต่อไปข้อ2ส่วนของเส้นตรงอ่ะมาเจออย่างนี้แล้วอ่านเลย ส่วนของเส้นตรง ทอถุงนอหนู เอ้ย ทอถุงมอม้า หรือส่วนของเส้นตรงมอม้า ทอถุงก็ได้ มอม้า ทอถุง หรือส่วนของเส้นตรง ทอถุงมอม้า ใครจะแบบไหนเริ่มก่อนก็ได้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย นักเรียนจดตามไปนะครับ วันนี้จะให้นักเรียนทำหน้า 101 นะฮะ ให้ทำเอง ว่าโจทย์เขาถามว่า เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมข้อที่มีส่วนของเส้นตรง ให้นักเรียนดูเองนะครับ ว่าข้อไหนมีส่วนของเส้นตรงบ้าง นะ เราสังเกตอย่างเงี้ย มีโค้งๆเงี้ยได้ไหมล่ะ อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ข้อ7เรียบร้อย ไม่ได้ นะฮะ ส่วนของเส้นตรงก็คือกติกาคือห้ามโค้ง นะครับ อย่างเงี้ยดูดิ ส่วนของเส้นตรง1เส้น 2เส้น 3เส้น ก็ถือว่ามีส่วนของเส้นตรง ก็ ถูกต้อง นะครับ ให้ทำเองนะครับ เสร็จแล้วส่งในโน้ตนะครับ สวัสดีครับ